นี่สินะที่เขาบอกว่าแมวเก้าชีวิตนะฮะ เจ้า Floppa รอดมาจากการโดนแบนอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คืออัปเดตใหม่นะฮะ จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยอัปเดตมาแล้ว แล้วก็โดนแบนไปนะฮะ น่าจะอัปเดตได้ไม่ถึงวันมั้ง แล้วก็แบนไป แล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ โดนอย่างนี้อยู่บ่อยมากนะครับเกมนี้ เรียกว่าน่าสงสารมาก แป๊บหนึ่งรอพิซซ่าก่อน เจ้า Floppa ความสุขจะหมดแล้วเนี่ย อ่ะมาแล้วพิซซ่า อัปเดตใหม่มีอะไรบ้าง ผมมีเงินอยู่ สิบสาม billion นะฮะ ส่วนโต๊ะคอมก็เป็นโต๊ะคอมใหม่นะครับ อันนี้คือ game pass นะฮะ เป็น game pass ที่ไม่ใช่ pay to win นะครับ เอาไว้ตกแต่งเฉยๆ ดีมากเลยอ่ะเขาบอกว่าจริงๆ สูตรการทำอาหารเนี่ยมีอีกหลายอย่างนะครับ ซึ่งเราเก็บได้จากตู้จดหมายข้างหน้าบ้าน มันจะมีมาเรื่อยๆ หรือไม่ก็ดูมาก่อนก็ได้นะว่าทำยังไง มันก็จะขึ้นมาบนนี้ เรามีอยู่แค่สองอย่างนะฮะ ผมว่าพิซซ่าก็น่าจะพอแล้ว อยู่ได้นานอยู่ อัปเดตวันนี้มีอะไรมาใหม่บ้างนะฮะ มีหมดแล้ว มีหมดแล้ว อ่า มีหมดแล้ว Floppa Farmer ก็มีแล้ว อันนี้มีแล้ว auto clicker นะฮะ อันนี้คืออะไร roommate สามารถเพิ่มจำนวนได้สูงสุด หนึ่ง billion ปกติตอนนี้น่าจะถึงแค่ สองแสนมั้ง ตอนนี้ได้ถึง หนึ่ง billion แล้วนะฮะ เอามาเลย roommate เดี๋ยวขึ้นเงินหน่อย โอ้โห roommate บ้านรวย เอาเงินมาจากไหนเยอะแยะนี่นาย ขอก่อนเลยได้ไหม แต่ว่าเราต้องขึ้นเงินทุกๆวันนะฮะ จนกว่าจะครบ หนึ่ง billion ก็เป็น สิบ วันอะหลายสิบวันอยู่ โอเค ต่อไป อันต่อไปนะครับ คือเครื่องอันนี้ เครื่องเปลี่ยน meteorite ให้กลายเป็น platinum bar ซึ่งมีมูลค่า หนึ่ง billion นะฮะ เครื่องมีราคา ห้า billion meteorite ไม่ค่อยมาเลยนะ ฝนดาวตกไม่ค่อยมาเลย ครั้งที่แล้วเจอรอบเดียวเอง มีสูตรอาหารไหม <laughs> จะส่งมาทำไมเนี่ย ตกมารอบนึงก็น่าจะไม่กี่ชิ้นนะอ่ะแต่ก็ต้องซื้อ ห้า billion เหลือ แปด billion โอ้โห ดูหน้าจอ <laughs> เป็น Floppa แบบนั่งเท่ๆหล่อๆ เฮ้ยเพื่อน ไหนๆเงินก็มาแล้ว ขึ้นค่าเช่าหน่อย อ้าว ไม่สามารถขึ้นได้ ถ้าเกิดขอเป็นอันนี้เลยล่ะ ค่าเช่า ก็ไม่นี่ ทำไมขึ้นค่าเช่าไม่ได้อ่ะ อ้าวนี่ไงขึ้นได้แล้ว ทำไมเมื่อกี้ขึ้นไม่ได้ โอเคครับ ขึ้นค่าเช่าได้ save เกมก่อน อันต่อไปคือ Research Team นะครับ ยี่สิบห้า billion อ่า อ๋อ เป็นคนที่มาใช้เครื่องนี้ ทำให้สามารถ drop มาเป็นสอง อ่า สอง Platinum bar ได้นะครับ ด้วย หนึ่ง Meteorite ใช่ไหม แล้วก็เครื่องนี้เครื่อง Duplicate นะครับ เครื่อง Copy สิ่งของ สามารถ Copy สิ่งของได้ โคลนได้นะฮะ ในราคา ห้าร้อย billion โอ้ หมดแล้วใช่ไหม มีแค่นี้ ห้าร้อย billion เลยนะ ยู เอฟ โอ มีมาใหม่ไหม เอเลี่ยน เหมือนเดิม ไม่มีอะไรมาเพิ่ม Backroom ล่ะ เปิดไหมวันนี้ Backroom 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 ยังไม่เปิด รอก่อนถ้าอย่างนั้น แสดงว่าเราต้องเก็บเงินก่อนใช่ไหมถึงขึ้นค่าเช่าได้ เหมือนเพื่อนไม่ยอมให้ขึ้นค่าเช่าอ่ะ อ่ะ เก็บเงินก่อนแล้วก็ ขึ้นค่าเช่า ขอขึ้นค่าเช่าหน่อย อ่า นี่ไง แสดงว่าต้องเก็บเงินก่อนฮะ Backroom ก็ไม่เปิด ฝนดาวตกก็ไม่มา ไม่มีอีเวนต์อะไรเลย โอเค เช้าละ อ้าว วันนี้อันนี้มา Bandit มา ไม่ต้องเป็นห่วงเลย Bandit easy มาก อ่า เก็บเงินหน่อยเพื่อน ค่าเช่า อ้าว tomorrow อะไร วันนี้ไม่ได้เก็บเลย เฮ้ย อย่ามาโกง เอ้า ขึ้นค่าเช่าก็ไม่ได้ หรือว่าต้องอันนี้หมดก่อน อ่ะฮะ Bandit หมดแล้ว ไหน ค่าเช่ามา อ่ะ นี่ไง เหมือนแปลกๆฮะ <laughs> เหมือน เหมือนเพื่อนลวนๆช่วงนี้ นายเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ขึ้นเงินบ่อยเกินหรือเปล่า ขึ้นค่าเช่าหน่อย อ่าฮะ Floppa หิวหรือยัง อ่ะ เอาไปกินซะ ทำพิซซ่าเผื่อไว้ เผื่อเขาหิว หรือจะอารมณ์ไม่ดี ฝนดาวตก มาหน่อย โอ้ ไม่มา ฝนดาวตกไม่มาเลยอะจะใช้เครื่องนี้ ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย จริงๆ เครื่องนี้เนี่ย มันมาตั้งแต่อัปเดตก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะฮะ อัปเดตล่าสุดอันนี้ที่เพิ่มมาเนี่ยก็น่าจะมีอันนี้ Roommate นะฮะ เพิ่มเงิน แล้วก็ Research Team แล้วก็เครื่อง dupe item นะครับ สามอัน ที่เหลือก็คืออัปเดตจากครั้งที่แล้ว มีแค่นี้ หิวหรือยัง Floppa เหลืออะไรแล้วเจ็ดสิบสี่ได้อยู่ รอสักห้าสิบเดี๋ยวค่อยให้ โอ้ยไม่มีอะไรเลยอะ Backroom ล่ะ Backroom ก็ไม่มาฮะ กลางคืนอีเวนต์เงียบมาก ไม่มีอะไรเลย อ่า เช้า ผ่านไปอีกหนึ่งวัน เพื่อน ขอเงินหน่อย ขึ้นค่าเช่าด้วย ได้เลยเพื่อน นายนี่ก็ใจดีจังนะ บ้านรวยมาจากไหน ไม่ไปซื้อบ้านอยู่เอง เครื่อง dupe item ได้เนี่ย คือ dupe อะไรได้บ้าง ของกินอะไรอย่างเงี้ยหรอ กลางคืนแล้วฮะ ยังไม่มาเลยอะ ไม่มีเลยฝนดาวตก ต้องทำอะไรหรือเปล่า มีที่สักการะบูชาอะไรไหม ให้ฝนดาวตกมา เอ้ยนี่ไง หลบก่อน <laughs> โอ้ยนึกว่าจะไม่มาแล้ว เออ ลงมาเยอะๆเลยครับเอาให้บ้านพังไปเลย ขอหลายๆอันเลยครับ อันละหนึ่ง billion ใช่ไหม ส่งมาก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราซื้ออันนี้ ยี่สิบห้า billion ขาดอีกแปด billion มีกี่ชิ้น ขอเยอะๆเลยครับ นั่นแหละ ระเบิดมา ระเบิดมา เอ้ย เดี๋ยวนะ ให้พิซซ่าก่อน ลืม เดี๋ยวหิว เอาไป ทำพิซซ่าก่อน เผื่อไว้ แป้งชีส tomato tomato ใส่เข้าไป แป้งใส่เข้าไป แล้วก็ชีส อืม medium รอรอ รอ meteorite หมดแล้วใช่ไหม เก็บ มีอีกไหมมีอีกไหม สองชิ้น นู่นหลังบ้าน สามชิ้น สี่ชิ้น สี่อัน โอ้สี่อันเองเหรอ บนบ้านมีไหม สี่อันเองฮะ บนบ้าน ไม่มี โอ้ อุตส่าห์มาได้แค่นี้เอง ใส่ meteorite เข้าไปในเครื่องนี้ อ๋อ <laughs> กลายเป็น iron bar นี่ เอาไปไหนล่ะ คือเปลี่ยนเป็นเงินเลยเหรอ เรามีอยู่ สิบเก้า billion นะฮะ ใส่เข้าไป แล้วก็เก็บ อ๋อ กลายเป็นเงินเลยครับ แท่งเมื่อกี้กลายเป็นเงินให้เลย เรามีอยู่สี่ก้อน อืม meteorite ใส่เข้าไป อ่าฮะ ยี่สิบเอ็ด billion ยี่สิบสอง billion โอเค เฮ้ย ถ้าเกิดเรามีเครื่อง dupe ของอย่างนี้ก็ dupe meteorite ได้ใช่ไหม หลายๆอัน แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นเงิน เฮ้ย ดาวตกมาอีกแล้ว บนปุ๊บมาปั๊บ มาทีด้วยทีนี้ ดีมากดีมาก อย่างนั้นรอบนี้คือเราซื้ออันนี้มาก็จะ drop เป็นคูณสองนะฮะ ใช้หนึ่งอัน drop มาเป็นสองอัน ก็เท่ากับหนึ่งก้อนได้สอง billion รอบที่แล้วสี่ก้อน อ่า รอบนี้หนึ่งก้อน สอง สองอันเองเหรอ เฮ้ย ตกมาตั้งเยอะ โอ้โห ยังไม่พอค่าอันนี้เลยนะ พนักงานวิจัยเนี่ย ข้างบนมีไหม ตกมาแค่สองก้อน เอานี่ไง สามก้อน ได้มาสามก้อน โอ้ ได้มาแค่สามก้อนเอง ถ้าเอาไปใส่เครื่องนี้ หนึ่งก้อน อืม ก็จะได้เป็นยี่สิบสี่ อ่ะ เดี๋ยวรอแล้วกันอันนี้ รอให้ครบยี่สิบห้า แล้วก็ซื้อพนักงานวิจัย เราเหลืออีกสองก้อนใช่ไหม อีกสองก้อน ทีม research ยี่สิบห้า billion มา หมดเลยเงิน อืม โอ้โห อย่างเปลือง ทีม research เป็นไง โอ้ สองคนมายืนช่วยกัน อ่า เอาอันนี้ใส่เข้าไป โอ้ย สามคนเลยครับ ช่วยกัน หนึ่งก้อน ได้มาสองอัน สามอัน เฮ้ย สองหรือสามเมื่อกี้ สามนี่ อ๋อ รวมตัวมันเองด้วยใช่ไหม เรามีอยู่สาม billion ใส่เข้าไป หนึ่ง สอง สาม ได้สามก้อน ทีนี้ก็เหลือแค่สุดท้ายนะฮะ ห้าร้อย billion นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าคืนนี้มีมาอีกไหม ฝนดาวตก แล้วก็ backroom เล่นรอบนี้ยังไม่มาเลย backroom อ่า นี่ไงสูตรทำเบอร์เกอร์ แล้วสูตรมันไม่ขึ้นมาบนนี้เหรอ เราเก็บได้ ฝนดาวตกไม่มีครับ backroom ก็ไม่มี เออเฮ้ย มาอีกแล้ว เอ้ย ดีมาก ต่อเนื่องกันสามวัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ลงมาเลย ลงมาเลย ลงมาเยอะๆเลย เบอร์เกอร์ อ๋อ นี่ไงมาแล้ว สูตรทำเบอร์เกอร์นะฮะ ตามเมื่อกี้เลย ขนมปังเนื้อวัว ผักกาด แล้วก็ tomato นะครับ อบด้วยอุณหภูมิต่ำ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่อันนี้ เบอร์เกอร์ อืม ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะกว่าพิซซ่า เฮ้ย backroom เปิด เออ อ่ะ มันจะหายไหม เดี๋ยวเก็บก่อน เก็บก่อน <laughs> ดันมาพร้อมกัน หนึ่ง สอง อย่าเพิ่งเช้านะ สาม สี่ชิ้น โอ้โห เพียบเลย <laughs> มาอย่างเยอะรอบนี้ โอ้โห โอ้ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก อ่ะ backroom เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวของหาย ผมขอแลกก่อน อ่าฮะ สาม billion ก้อนละสาม billion ก้อนละสาม billion ยังมีอีกครับ อีกสี่ก้อน โอเค เรียบร้อย ยี่สิบเก้า billion ฮะ ได้คืนกลับมาอย่างรวดเร็ว ขึ้นเงินค่าเช่าก่อน ถ้าดาวตกมาเรื่อยๆก็โอเคอยู่นะ ห้าร้อย billion น่าจะฟาร์มไม่นาน แต่ถ้าเกิดมันมาบ้างไม่มาบ้างก็นานอยู่นะฮะ เครื่อง dupe ของนะครับ ห้าร้อย billion รอฟาร์มก่อน โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ